สวัสดีครับวันนี้เชฟกระทะไหม้นะครับไม่ได้ไปปิ้งปิ้งหรือว่าย่างย่างไปกี่ไปเผาที่ไหนแต่วันนี้เชฟกระทะไหม้เขาเรียกว่ามาอยู่ที่ร้านร้านอย่างน้อ
ตกกระเป๋าครับ
ครับผมนี่เบิงเขาเอิ่นว่าตอนนี้เชฟกระทะใหม่มาอยู่กับเออเขาเรียกว่าอยู่ปั๊มไหนนี่
ตกกระเป๋าผ้าพื้นเมืองครับผม ปตทยางตลาดบ้านเสียวครับ
โอ้นี่มาอยู่ย่างตลาดว่าสั้นนี่สิมีเขาเอิ่นว่ามีกระเป๋าเนาะมีกระเป๋านี่ใบละ อันนี้ท่อมือเนาะ อันนี้ท่อมือเป็นไฟโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะเป็นว่าสองร้อยห้าสิบบาทว่าซั่นคันผู้ใดค้าขายบ่ดี <laughs> มันขัดเด้ออยากให้มันคล่องเด้อนี่ให้มาเอานี่ให้มาเอาอยู่ร้านนี่ก็ได้เนาะหรือว่าเขาเอิ้นว่ากระตา ผู้ใดบอกว่าเก็บเงินบ่อยู่ว่าซั่นนี่เห็นบ่นี่เป็นกระตาอันนี้เป็นกระตาเคลือบเนาะ
เป็นคุกออมสมัยเก่าครับ
โอ้เป็นกระคุบ่นี่
ครับ
ว้าวนี่เป็นกระคุเนาะนี่เขาเอิ้นว่าเป็นกระคุกันแล้วกันแต่ที่ว่าที่ขาดบ่ได้อันนี้เป็นผ้าทอมือบ่
ตัวนี้สิเป็นท่อเครื่องครับ
โอ้นี่ท่อเครื่องเนาะ
ครับผม
คันเป็นท่อมือท่อไหมเป็นตัวใดแน่
ครับเป็น ไหมเบิดครับ
โอ้นี่เป็นไหมเบิร์ดว่าซั่นเนาะนี่อันนี้ ผู้ใดต้องการกระเป๋านี่เขาเอิ้นว่าเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะเป็นเอกลักษณ์โอ้ยนี่นี่นี่กระเป๋าโอ้ยน่ารักมากเลยบ่แน่ใจว่าใบจักบาทนี่
อันสองร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบเนาะคันดังเทือกเหล
อันสี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบโอ้ว้าวเดี๋ยวเชฟกระทะไหม้สะพายดูว้าย <laughs> นี่บรรยากาศเนาะบ่ได้เนาะเชฟกระทะใหม่อันนั้นอันนี้อันสะพายแบบนี้มากกว่านี่เนาะโอ้โหนี่อันนี้ใบเท่าไหร่
อันเก้าร้อยจะเป็นสลกไหม
ใบละเก้าร้อยนี่เป็นผ้าไหมนี่คือของเชฟกระทะไหม้นี่อันนี้ของอำเภอนาดูนเนาะเป็นผ้าไหมเนาะอันนี้ซูมือนี่บ่บ่บ่แพงเนาะบ่ได้เป็นสินค้าโอท็อปอันนี้ผู้ใดต้องการใจชนะเนาะนี่เอาเอิ้นว่าชัยมงคล ไปคล้องตามเฮือนตามซ่านแล้วก็อันนี้เนาะกระเป๋านี่
หีบหีบไหม
อันนี้หีบบ่เขาเจ้าเอิ้นหีบสิใบเท่าใดนี่
จะลองเปิดเบิ้งจะลองเปิดเบิ้งเพื่อน
ว้าว
บุกข้างในพร้อมเนี่ย
บ่ เออเดี๋ยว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 ว้าวโอ้มีสลักพร้อมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันต้องดึงออกมา
หายากของหายาก
นี่ของหายากบ่ให้มาอย่างตลาดเด้อว้าว โอ้ยพันนี่เย็บทั้งในพร้อมนี่โอ้สวยงามมากเลยเนาะนี่ผู้ใดมาอย่างตลาดเด้อก็อย่ามาลืมนี่กระเป๋าเนาะแล้วก็เสื้อเขาเอิ้นว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นหรือว่าใครต้องการใครต้องการต้องการเย็บไปด้วยเนาะให้มาเลยนี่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 ร้านเพิ่นพร้อมเย็บเนาะนี่ร้านเพิ่นพร้อมเย็บให้ทันทีเลยหรือว่าใครจะสั่งทางออนไลน์เนาะ